อันนี้เราก็จะมาโรยเกลือใส่ดินนะครับ เฮ้ย เกลือมาโรยใส่ดินใส่ต้นไม้อีกเหรอวะ นี่มันบ้าปะวะ ก็อย่างว่าล่ะครับ เกลือมันช่วยฆ่าเชื้อโรคอะไรพวกนี้นะครับ ยิ่งถ้าเป็นต้นมะพร้าวนะ มันจะชอบเกลือมากเลยนะครับ มะพร้าวเขาต้องใส่แบบปีหนึ่ง 2-3 ครั้งอย่างนั้นเลยนะ 2-3 เดือนใส่ที 2-3 เดือนใส่ที แต่นี้ก็คือเรามาโรยใส่ต้นไม้ตามที่คิดว่าป้องกันเชื้อโรคเอาไว้ก่อน ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ ส่วนของผมมาโรยเกลือใส่บ่อแล้วเกลือมันเหลือ ผมก็เลยเอามาโรยต้นไม้ไปทั่วหมดเลย ส่วนอันเนี้ยเป็นมะนาวที่มันแบบว่าเหมือนรากมันจะเน่าอะไรเงี้ย ผมก็กะว่าถ้ามันตายไปอ่ะ ผมก็กะโรยเกลือทิ้งไว้ ถ้ามันตายไปก็เอาต้นอื่นมาใส่แทนนะครับ ก็เลยฆ่าเชื้อโรคมันไปในตัวเลย เดี๋ยวเผื่อมันรอดขึ้นมาเราก็จะมาดูกันว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่า รอดก็รอดไม่รอดก็ร่วงก็ปล่อยมันไปเลยนะครับต้นนี้ คราวนี้ก็มาถึงตรงสวนหน้าบ้านนะครับ ต้นหูกระจง ต้นกะเพรา ต้นสนฉัตร ต้นลีลาวดีอะไรผมโรยใส่หมดเลยนะ เกลือมันเหลือเยอะมากนะครับ จริงๆเหลืออีกเป็นกระสอบเลย ผมก็มาโรยเล่นๆทิ้งไว้นะครับ ฆ่าเชื้อโรคในดินให้ แต่อย่าใส่เยอะนะ ใส่เยอะต้นไม้อาจจะตายได้นะครับ ทางที่ดีเอาไปใส่ต้นมะพร้าวนะครับ ต้นมะพร้าวผมก็ใส่ไปแล้วแหละ แต่ผมก็แบบเอาไปใส่ต้นอื่นบ้างเพื่อที่ฆ่าเชื้อโรคในดิน ส่วนต้นสนฉัตรต้นนี้นะครับ ตรงโคนมันเหมือนจะเป็นรอยแผลรอยเน่านะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่า แต่ต้นนี้ก็ปลูกมาเป็นปีแล้วแหละ หลายปีแล้วด้วยต้นนี้น่าจะประมาณ 3-4 ปีได้นะครับ แต่ว่าตรงโคนมันเป็นเหมือนรอยแผลรอยเน่านะครับ ก็เลยลองใส่เกลือดู